เดี๋ยววันนี้พามาเที่ยวที่พระพุทธบาทบัวบกนะครับ จะพามานมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับไอ้เส้นทางที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เมื่อในอดีตสมัยหลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่ขาวมาพบกันครั้งแรกที่วัดนี้นะครับ หลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมเนี่ย ท่านได้มาวิ่งไล่เอาก้อนหินไล่เขวี้ยงผีตีนเดียวเนี่ยบนเส้นทางเนี่ยนะฮะลงไปที่ตีนเขานู่นนะครับ จากวัดเนี่ยฮะ เดี๋ยว มีเวลาวันหลังเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะครับ ว่าหลวงปู่ขาวเองแล้วก็หลวงปู่ตื้อท่านก็ได้มีโอกาสมาช่วยหลวงปู่ศรีทัศน์เนี่ยบูรณะเจดีย์แห่งนี้นะครับที่เห็นเนี่ย เห็นไหมดูเจดีย์เนี่ยจะคล้ายๆกับ พระองค์พระธาตุพนมนะครับเพราะว่าองค์หลวงปู่ศรีทัศน์เนี่ยท่านพาคณะมาจากท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ อ่าก็คิดว่าสันนิษฐานว่าท่านคงเอาแบบมาจากพระธาตุพนมแหละครับมาสร้าง นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการด้านในกันนะครับ รอยพระพุทธบาทที่ท่านชมอยู่ณขณะนี้ อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองที่หลวงปู่ศรีทัศน์ท่านสร้างครอบของแท้ไว้นะครับของแท้นี่ตามข้อมูลที่ผมหามาได้นี่ จะ จมลึกเข้าไปในพื้นหินนี่ประมาณหกสิบเซนนะครับที่อยู่ด้านบนนี้เป็น พระพุทธบาทจำลองครอบทับไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูถ้ำขององค์ท่าน พญานาค มิลินทนาคราชนะครับ ผู้ที่ปกปักรักษารอยพระพุทธบาทแห่งนี้ไว้นะครับ คือมีตำนานเล่าว่าเมื่อครั้งพุทธกาลนะครับ องค์ท่าน มิลินทนาคราชเนี่ย เป็นพญานาคที่ดุร้ายนะครับ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็ ทรงเสด็จมา ปราบทิฏฐินะครับจากมิจฉาทิฏฐิเนี่ยให้ท่านเป็นผู้มี สัมมาทิฏฐิแล้วก็ได้ พระราชทานรอยพระพุทธบาท บัวบกแห่งนี้แหละครับไว้ให้ เป็นที่สักการะบูชาขององค์ท่านท้าวมิลินทนาคราชนะครับแล้วก็โขดหินทางด้านหน้านี่แหละครับ สามารถมาขอพรท่านได้นะครับแต่บรรยากาศก็จะเงียบๆอย่างเงี้ยสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมพาท่านเดินไป ชมบ่อน้ำทิพย์ดีกว่าเนาะ ด้านบนจะเต็มไปด้วยหินที่ว่ารูปร่างแปลกๆโอ้โหแล้วลมแรงลมเย็นดีจังเลยนะครับ เขาบอกว่าที่นี่มันเต็มไปด้วยมิติที่ทับซ้อนนะครับดูแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะเดินเข้ามานี่ก็วังเวงมากเลยทีเดียวนะฮะ ใครที่ชอบสันโดษนี่เหมาะสมมากเลยทีเดียว ผมมาที่นี่ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วอันนี้รู้สึกจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ มีแต่หินหินหินแล้วเป็นหินรูปร่างแปลกๆอย่างว่านะ สมกับที่ว่าเขาว่าเป็นเมืองลับแลเมืองบังบดนั่นนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปบ่อน้ำทิพย์นะน้ำไม่เคยแห้งสักทีนะครับมากี่ปีกี่ปีก็ ถึงแล้วครับ นี่นะบ่อน้ำทิพย์ ใครที่เอ่อเป็นโรคเป็นภัยหรือว่าอยากจะสะเดาะเคราะห์ยังไงก็มาลองดูได้นะครับทำบุญกับทางวัดเขาซะก่อนนะครับจะได้ไม่ติดหนี้สงฆ์นะ เออมันเข้าไปยากนิดนึงผมเข้าไปไม่ได้นะผมอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวผม ขอยืดขากล้องเดี๋ยวเอากล้องส่องลงไปให้ท่านดูแล้วกันเนาะระดับน้ำว่ามันไม่เคยแห้งจากตรงจุดนี้สักทีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวครับใจเย็น ข้างล่างมันอาจจะเป็นโพรงเก็บน้ำขนาดใหญ่หรือเปล่าแต่ว่ามันก็ไม่เคยยุบจาก กว่านี้สักทีนะ เดี๋ยวนะเห็นหรือยังครับ เห็นแล้วเนาะ ค่อนข้างจะอึดอัดเลยต้องคนผอมๆหน่อยครับ น่าจะเห็นแล้วล่ะเวลาหน้าฝนเนี่ยมันก็คงจะน้ำเยอะกว่านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ข้างหน้าผมเนี่ยเขาบอกเป็นรอยพระสาวกนะครับผมเคยมาตั้งไงยังไม่มีสิ่งก่อสร้างแบบนี้นะเขาเอาเชือกล้อมไว้เฉยๆนะครับ แต่เขาบอกว่าใช้อธิษฐานให้หมดหนี้ได้นะก็ลองดูนะครับท่านใดที่ตามรอยมาเนี่ย ก็ไม่เสียหายครับ อธิษฐานแล้วก็เอาเหรียญเอาอะไรวางก็ว่ากันไปนะฮะ ที่ถ้ำฤาษีเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ ถ้ำนะครับจริงๆมันเป็นเพิงอยู่ใต้ชะง่อนหินนะครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูนะ มันก็วังเวงจริงๆนั่นนะฮะมันไม่มีใครจริงๆเลย บรรยากาศมันได้นะครับสำหรับท่านที่เหมาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บันไดมันชันนิดนึงนะครับต้องเดินให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวร่วง ผมอุปกรณ์ผมเต็มเลยกล้องเกิ้งผมเดี๋ยวนะฮะ อ่าโอเค เขาบอกผีดุมากนะครับสมัยหลวงปู่มั่น อ่าภูริทัตโตมาพำนักแล้วก็ศิษย์ในสายของท่านมาเนี่ยจะต้อง เออเจอดีทุกท่านไปนะครับ เรียกว่าพระที่มาจำพรรษาอยู่แถวนี้นะครับเขาบอกว่าตามตำนานก็คือปฏิบัติตัวไม่ดีถูกผีเล่นงานตายบ้างอะไรบ้างก็มาเกิดเป็นเปรตเป็นอะไรอยู่แถวเนี้ย ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็เป็นศีลบริสุทธิ์จริงๆครับถึงจะอยู่บริเวณแถวนี้ได้ เห็นไหมฮะองค์พ่อปู่ที่นั่งอยู่นั่นน่ะดูเหมือนท่านมีชีวิตมากเลยนะผมไม่กล้าส่องเข้าไปใกล้ๆนะครับ เกือบสี่โมงเย็นแล้วครับต้องรีบลงไปก่อนที่มันจะค่ำนะครับช่วงนี้หน้าหนาวมันมืดเร็วนะฮะเดี๋ยวพาไปดูพระอุโบสถแล้วก็วัตถุมงคลกันเป็นลำดับต่อไปเนาะ ตู้วัตถุมงคลก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น วัตถุมงคลที่เป็นหินธรรมชาติบ้างเป็น สะเก็ดดาวบ้างสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นเหล็กไหลบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับแต่เขา เขาบอกว่า เป็นสมบัติของท่านมิลินทนาคราชนะครับใครเช่าบูชาแล้วก็อย่าลืมเอาไปตั้ง ไว้หน้าไอ้ตรงจุดที่ ท่านมิลินทนาคราชอยู่นะครับให้ท่านอธิษฐานพรให้ใหม่นะครับ เพราะบางทีเขาเก็บจาก หินธรรมชาติของวัดบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ขออนุญาตซะก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องอาถรรพ์นะฮะ ก็นี่แหละครับผมเคยบูชารูปเหมือนขององค์ พระบาทบัวบกกลับไปบูชาแล้วนะก็ดูกันเอานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอุโบสถนะฮะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมเนี่ยพระอุโบสถนะครับ เห็นไหมต้องเดินลงไปแบบนี้นะครับถ้าเล็กๆแบบนี้บ้านผมเขาจะเรียกว่าวิหารซะมากกว่านะครับแต่เนี่ยผมสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกเป็นพระอุโบสถ แต่เย็นมากเลยนะเย็นเย็น เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเราพบกันใหม่